ดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ลองมาทำโจทย์จำนวนเชิงซ้อนโดยใช้เครื่องคิดเลข Casio fx-991EX Classwiz นะครับ เป็นตัวช่วยหาคำตอบ เริ่มกันเลยครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ก็เหมือนเดิมเลย ให้โจทย์มาใช่ไหม เท่ากับค่านี้นะ a เท่ากับ b a เท่ากับ b ก็จับหารกันนะครับ ถ้าค่ามันเท่ากันหารกันก็ต้องได้ 1 นะ ก่อนจะเริ่มต้นนะครับ ชิป 9 3 เท่ากับ แล้วก็ AC นะล้างเครื่องทุกครั้งนะครับ ต่อไปมาที่เมนูนี่นะครับ เมนูเนี่ยเลื่อนมาที่เลข 2 นะครับ complex ก็จะขึ้นตัว i ตรงนี้แล้วนะครับจะเป็น complex นะครับ เวลากดค่า i นะครับ ให้กดตรง eng เนี่ยนะครับ สีม่วงเนี่ยนะ i ตัวอย่างเช่น 3i นะฮะก็ได้ค่า i นี้เลย ไม่ต้องชิปอะไรทั้งนั้นนะครับ กด eng ได้เลย ข้อกอไก่นะครับ root ลบ3คูณกับ root ลบ12เท่ากับลบ6ใช่หรือไม่ ก็เศษส่วนครับ square root ลบ3แล้วก็ชักออกมา square root ลบ12ข้างล่างก็เป็นลบ6เท่ากับ 1 ข้อนี้ถูก แต่เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกนะครับ ต่อไปขอไข่ square root ลบ8กับ square root ลบ125 ข้างล่างเป็นลบ10 square root 10 เท่ากับ 1 อันนี้ก็ค่าตรงกันอีกนะครับ คอควาย 5 ส่วน square root ลบ5เท่ากับลบ root 5 i ถูกครับงั้นงองูผิดแน่นอนนะไหนๆก็ทำแล้ว 2 square root ลบ12 ส่วน 3 square root ลบ3นะครับ ก็จะเท่ากับ4ส่วน3นะอันนี้มันตอบลบ4ส่วน3ผิดนะครับ จริงๆต้องตอบ4ส่วน3ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็จะทำเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ตั้งเศษส่วนก่อน2 square root ลบ3แล้วก็ชักออกมาบวก7 square root ลบ27 ข้างล่างเป็น 23 i square root 3เท่ากับ1นะแสดงว่าข้อนี้ถูก ต่อไปขอไข่ 5 square root ลบ2แล้วก็ชักออกมา บวก2 square root ลบ8ข้างล่างเป็น 9 i square root 2เท่ากับ 1 ก็แปลว่าเท่ากันคอควาย7 square root ลบ18ก็ชักออกมาลบ2 square root ลบ2ข้างล่างเป็น 19 i root 2เท่ากับ 1 ก็เท่ากันอีกนะงั้นงองูผิดแน่นอน 4 square root ลบ12แล้วก็ชักออกมา ลบ5 square root ลบ3ข้างล่างเป็น 4i square root 3เท่ากับ3ส่วน4นะฮะข้อนี้ผิด ตอบงองูครับ จำนวนเชิงซ้อน 1 ส่วนด้วย1ส่วน2บวก1ส่วน2 root 3 i ในรูป a บวก bi ได้ดังข้อใด ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขนะครับ สบายมากเลย 1 ข้างล่างเป็น1ส่วน2แล้วก็บวกใช่ไหมครับ1ส่วน2 square root 3แล้วก็ชักออกมานะครับ แล้วก็ i 1 1ส่วน2บวก1ส่วน2 root 3แล้วก็ชัก i ออกมาข้างนอกนะครับ เท่ากับ1ส่วน2ลบ root 3ส่วน2 i เนี่ยก็คือกอไก่นะครับนะอันนี้พอดีเขาชัก root 3ออกมาจาก1ส่วน2อีกทีใช่ไหมคูณเข้าไปก็เท่ากัน ครับ สรุปตอบกอไก่นะครับจงเขียนจำนวนเชิงซ้อน1ลบ 5i ส่วน วงเล็บ2บวก i คูณกับวงเล็บ3ลบ i ในรูป a บวก bi ได้ดังข้อใดต่อไปนี้ เปิดเศษส่วนเข้ามาเลยครับ1ลบ 5i ข้างล่าง2บวก i ก็เปิดวงเล็บอีกทีหนึ่ง3ลบ i 1ลบ 5i 2บวก i 3ลบ i เท่ากับ1ส่วน25ลบ18ส่วน 25i งองูครับ สรุปตอบงองู ถ้าวงเล็บของ2ลบ 6i คูณกับ z เท่ากับ 3i แล้ว z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คืออะไรครับ z ก็จะเท่ากับ 3i ส่วนด้วย2ลบ 6i นั่นเอง แล้วก็จิ้มในคิดเลขนะครับ เศษส่วนข้างบนเป็น 3i ข้างล่างเป็น2ลบ 6i เท่ากับ ลบ9ส่วน20บวก3ส่วน 20i ก็คือกอไก่นั่นเองครับ ข้อนี้ก็ จับมาหารกันนั่นแหละใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องคำนวณมือเราก็ต้องคูณ conjugate เข้าไป แต่นี้เราฝึกใช้เครื่องคิดเลขนะครับ สรุปตอบกอไก่ครับผม 1บวก i ยกกำลังลบ6คูณกับ1ลบ i ยกกำลัง6หาร1บวก i ยกกำลัง10มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ ก็คูณไปเลยครับ1บวก i ยกกำลังลบ6คูณ เศษส่วน1ลบ i ยกกำลัง6ข้างล่างเป็น1บวก i ยกกำลัง10นะเท่ากับ1ส่วน 32i ขอไข่ครับผม รูท3บวก i ทั้งหมดกำลัง12มีค่าเท่ากับเท่าใด square root 3แล้วก็ชักออกมาบวก i ยกกำลัง12เท่ากับ4096ก็คืององูนะครับ4096บวก 0i นั่นเองนะก็คือไม่มีค่า i นะครับ ตอบงองูครับ ค่า z เท่ากับ2ส่วน1ลบรูท3 i แล้ว z กำลัง5บวก 3z เท่ากับข้อใด อันนี้ในตัวแปรในเครื่องคิดเลขมันไม่มี z ให้นะครับผมก็ใช้ x แทนละกันนะ เริ่มต้นก็เศษส่วนเข้ามาใช่ไหมครับ2ส่วนด้วย1ลบ square root 3แล้วก็ชัก i ออกมานะครับ โอเคเท่ากับ อันนี้มันก็จะแปรรูปไปให้นะครับก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็ store x เนี่ยผมเก็บแทนในค่า x นะครับ ต่อไปเราก็แทนไปเลย x กำลัง5บวก 3x เท่ากับ2บวก 1.732i ถ้าดูจากตัวเลือกมันมีคอควายแค่ค่าเดียวนะครับ คือถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ มันจะเอาแค่2ตัวก็พอนะครับ รูท2ก็คือ 1.414 นะครับแล้วก็รูท3ก็เท่ากับ 1.732 ก็คือเลขพวกนี้มันออกข้อสอบบ่อยนะครับถ้าไม่อยากจะจับหารอะไรเงี้ยเพื่อนๆจำได้ก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็จับหารแต่ละคู่เลยครับแต่ว่าช้อยข้อนี้มันง่ายไงเพราะว่ามันมี2บวก เลขด้วย i เนี่ยมีแค่ข้อเดียวนะครับก็สรุปตอบข้อควายครับ2บวก square root 3 i ถ้า z เท่ากับ i ลบ1แล้ว absolute ของ z ลบ1ส่วน z ยกกำลัง2มีค่าเท่าใด ก็เหมือนเดิมเลยครับมันไม่มี z ใช่ไหม เราก็ i ลบ1เท่ากับ แล้วเราก็ store ไว้ใน x เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ shift absolute อยู่ที่เปิดวงเล็บนะครับ shift absolute x ลบ เศษส่วนนะครับ1ส่วน x ยกกำลัง 2 เท่ากับ5ส่วน2ครับคอควายครับ5ส่วน2เชิงซ้อน 10 หารด้วย i คูณ i บวก1คูณ i บวก2คูณ i บวก3คูณ i บวก4เขียนให้อยู่ในรูป a บวก bi ได้ดังข้อใด เปิดเศษส่วนมาครับ 10ล่างเป็น i วงเล็บ i บวก1ปิดวงเล็บต่อไปเปิดเป็น i บวก2 i บวก3 i บวก4ครับถ้าโจทย์มันยาวเกินไป มันก็จะล้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดถอยหลังเนี่ยเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับโอเคนะครับ พิมพ์ถูกต้องแล้วก็เท่ากับเลยครับลบ4ส่วน17บวก1ส่วน 17i งองูครับเขียนจำนวนเชิงซ้อน3ลบ i หารด้วย2บวก i ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย4ลบ 5i ให้อยู่ในรูป a บวก bi เปิดวงเล็บนะครับ เศษส่วน3ลบ i ข้างล่างเป็น2บวก i ปิดวงเล็บแล้วยกกำลัง2ชักลงมานะครับลบวงเล็บ4ลบ 5i เท่ากับลบ4บวก 3i คอควายครับผมลบ4บวก 3i จงเขียนจำนวนเชิงซ้อน1บวก 3i ลบวงเล็บของ2บวก 5i ส่วน5ลบ 2i ทั้งหมดยกกำลัง2ในรูป a บวก bi อันนี้เราก็1บวก 3i ลบวงเล็บเศษส่วน2บวก 5i ข้างล่างเป็น5ลบ 2i ก็ขยับขึ้นมานะครับ ปิดวงเล็บยกกำลัง2ถูกต้องแล้วนะครับ เท่ากับ2บวก 3i ขอไข่ครับผม2บวก 3i